คำเตือน รายการนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับใน ช่วงนี้นะครับช่องโชคมีมานะครับก็จะนำเสนอนะครับ ดับ10หน่วยบนนะครับ ดับ10บนไม่ใช่ดับ10หน่วยนะดับ10บนนะครับก็ใช้สูตรนะครับดับ หน่วยบนนะครับ คูณ4นะครับได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะทำย้อนหลังไป6งวดครับก็ถือว่า ดับอยู่นะครับ6งวดย้อนหลังเนาะ สำหรับในงวดวันที่17เนาะเดือน2นะครับ ใช้รางวัลที่1ครับ098 597นะครับ ก็จะได้มาเท่ากับ64226ผลปรากฏว่า เลขท้ายรางวัลที่1เนาะเดือน3วันที่1เดือน3นะครับ905เลขท้ายรางวัลที่1 905หลัก10ก็คือ0ถือว่าดับอยู่นะครับ แล้วก็วันที่1เดือน3นะครับ ผลปรากฏว่ารางวัลที่1 061905ก็ ใช้สูตรออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ42004นะครับ ผลปรากฏว่าเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับหลัก10คือ6นะครับผลปรากฏว่าดับอยู่เช่นกันนะครับไม่มี6เนาะ แล้วก็วันที่16เดือนมีนานะครับรางวัลที่1เลขที่ออก7376867นะครับ ก็สูตรคำนวณได้มา20882ผลปรากฏว่าเลขท้าย3ตัวนะครับ รางวัลที่1 618นะครับก็หลัก10ก็คือ1นะครับผลปรากฏว่าดับเอาอยู่นะครับดับอยู่ วันที่1เดือน4นะครับ รางวัลที่1เลขที่ออก970618นะครับ ก็สูตรคำนวณมาได้20882นะครับ เลขที่ออกนะครับเลขท้ายรางวัลที่1 919นะครับ สำหรับหลัก10นะครับก็คือ1ผลปรากฏว่าดับเอาอยู่นะครับ วันที่16เดือนเมษายนนะครับ รางวัลที่1เลขที่ออก395919สูตรคำนวณได้มานะครับ08660นะครับ ผลปรากฏว่าเลขท้ายรางวัลที่1เลขท้าย3ตัวออกมา642ก็ถือว่าดับเอาอยู่นะครับหลัก10คือ4ไม่มีนะครับ4 สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับวันที่2เดือน อ๋อไม่ใช่งวดที่ผ่านมางวดก่อนนะครับ งวดวันที่2พฤษภานะครับ รางวัลที่1เลขที่ออก658642นะครับสูตรคำนวณได้64226นะครับ ผลปรากฏว่ารางวัลที่1เลขท้าย3ตัวนะครับ เลขที่ออก012นะครับ012ก็ผลปรากฏว่าหลัก10นะครับหลัก10ดับหลัก10เอาอยู่นะครับไม่มี1นะครับ สำหรับในงวดวันที่16นะครับ เดือนพฤษภานะครับรางวัลที่1เลขที่ออก155012นะครับ ก็จะมาคำนวณเป็นเดือน วันที่1เดือนมิถุนายนนะครับเลขที่ออกไม่ใช่เลขที่ออกอ๋อ สูตรคำนวณได้นะครับสูตรคำนวณได้64226นะครับจะออกอะไรครับงวดนี้ งวดที่จะถึงครับ จะมีไหมจะดับเอาอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ64226สำหรับหลัก10นะครับหลัก10ของรางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับ หลัก10จะมีไหมครับ64226นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับในงวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายนนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีนะครับเดินทางไปไหนไกลๆก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับใน ช่วงนี้นะครับช่องโชคมีมานะครับก็จะนำเสนอนะครับ ดับ10หน่วยบนนะครับ ดับ10บนไม่ใช่ดับ10หน่วยนะครับดับ10บนนะครับก็ใช้สูตรนะครับดับ หน่วยบนนะครับ คูณ4นะครับได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะทำย้อนหลังไป6งวดครับก็ถือว่า ดับอยู่นะครับ6งวดย้อนหลังเนาะ สำหรับในงวดวันที่17เนาะเดือน2นะครับ ใช้รางวัลที่1ครับ098 597นะครับ ก็จะได้มาเท่ากับ64226ผลปรากฏว่า เลขท้ายรางวัลที่1เนาะเดือน3วันที่1เดือน3นะครับ905เลขท้ายรางวัลที่1 905หลัก10ก็คือ0ถือว่าดับอยู่นะครับ แล้วก็วันที่1เดือน3นะครับ ผลปรากฏว่า รางวัลที่1 61905 ก็ ใช้สูตรออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ 42004 นะครับ ผลปรากฏว่าเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับหลัก10ก็คือ6นะครับผลปรากฏว่าดับอยู่เช่นกันนะครับไม่มี6เนาะ แล้วก็วันที่16เดือนมีนานะครับรางวัลที่1เลขที่ออก7376867นะครับ ก็สูตรคำนวณได้มา20882ผลปรากฏว่าเลขท้าย3ตัวนะครับ รางวัลที่1 618นะครับก็หลัก10ก็คือ1นะครับผลปรากฏว่าดับเอาอยู่นะครับดับอยู่ วันที่1เดือน4นะครับ รางวัลที่1เลขที่ออก970618นะครับ ก็สูตรคำนวณมาได้20882นะครับ เลขที่ออกนะครับเลขท้ายรางวัลที่1 919นะครับ สำหรับหลัก10นะครับก็คือ1ผลปรากฏว่าดับเอาอยู่นะครับ วันที่16เดือนเมษายนนะครับ รางวัลที่1เลขที่ออก395919สูตรคำนวณได้มานะครับ08660นะครับ ผลปรากฏว่าเลขท้ายรางวัลที่1เลขท้าย3ตัวออกมา642ก็ถือว่าดับเอาอยู่นะครับหลัก10คือ4ไม่มีนะครับ4สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับวันที่2เดือน อ๋อไม่ใช่งวดที่ผ่านมางวดก่อนนะครับ งวดวันที่2พฤษภานะครับ รางวัลที่1เลขที่ออก658642นะครับสูตรคำนวณได้64226นะครับ ผลปรากฏว่ารางวัลที่1เลขท้าย3ตัวนะครับ เลขที่ออก012นะครับ012ก็ผลปรากฏว่าหลัก10นะครับหลัก10ดับหลัก10เอาอยู่นะครับไม่มี1นะครับ สำหรับในงวดวันที่16นะครับ เดือนพฤษภานะครับรางวัลที่1เลขที่ออก155012นะครับ ก็จะมาคำนวณเป็นเดือน วันที่1เดือนมิถุนายนนะครับเลขที่ออกไม่ใช่เลขที่ออกอ๋อ สูตรคำนวณได้นะครับสูตรคำนวณได้64226นะครับจะออกอะไรครับงวดนี้ งวดที่จะถึงครับ จะมีไหมจะดับเอาอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ64226สำหรับหลัก10นะครับหลัก10ของรางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับ หลัก10จะมีไหมครับ64226นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับในงวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีนะครับเดินทางไปไหนไกลๆก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเราต่อไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ